ที่พูดว่า มาเลเซียสามารถทำได้คือบอกว่าเขาก็จะยุบเดี๋ยว เขาจะกลับมาสแกนเนอร์เองเขาไม่ต้องมาร่วมมือกับเกาหลีใต้ก็ได้เขาจะ แล้วก็กว่าทีมจะไปบอกว่าทีวีเป็น ที่ให้เราไปจัดการปัญหาในประเทศของตัวเองก่อน ไปดูนะนี่คือท่าทีของ ฝั่งของนายกไทย คือว่า ประเทศไทยยังมีปัญหาอยู่อันเดียวอยู่ประเทศเดียวนี่แหละ ที่มาเด็กนะคะบอกว่าไม่ต้องไปยุ่งเรื่องการแก้ปัญหาเลยให้ไปจัดการปัญหาของตัวเองคุณที่บอกว่า ไม่มีหรอก ปัญหาประเทศไทยไม่มีปัญหาประเทศไทยมี ที่ไหนที่ไหน ที่ไปเพิ่มความเสียใจที่ไปเพิ่มความขัดแย้งทุกอย่าง
Hello.
นะ บ่ายโมง กินตั้งแต่9 โมงกิน นะ ตรงนี้เปิด3 เมตรไม่ได้อะ
เกม
สาวก็ว่า คนไป
ข้าวเอง
ไปซื้อข้าวแป๊บนึงนะ
ขอบคุณครับ ไว้แต่เห็นบอกว่าส่วนใหญ่ ยินยอมที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองทั้งที่มีทั้งค่าหมอค่าตรวจค่ายาซึ่งคนในจำนวนนี้บางคนก็ยอมรับตรงๆครับว่า อาจจะต้องเลือกวิธีคือหยุดรักษาโรคไว้แต่ก็ขอแค่มารับยาไปกินเพื่อบรรเทาอาการป่วยเพราะว่าคือการจะไปสถานพยาบาลเอกชนคือทั้งไกลเดินทางขึ้นรถหลายต่อต้องใช้เงินจำนวนมากแล้วบางคนคือเขาเหมือนกับเห็นผู้ป่วยที่เหมือนว่ามีคุณหมอที่อยู่ทางเป็นต่อเนื่องเขาก็ไม่อยากเปลี่ยนนะ ส่วนผู้ป่วยหญิงคนนี้ที่บอกว่าแม้ว่าเองจะมีกำลังที่จะจ่ายค่ารักษาได้แต่ว่าก็ยังอยากให้ทางสปสช.ได้มาแก้ปัญหาเรื่อง ของโรงพยาบาลที่จะต้องคืนระบบบริการของผู้ป่วย
จริงๆอยาก ที่ไหนอยากที่หาหมดแล้ว อยากให้โทรจอด้วยมีประสบการณ์ คืออยากให้รัฐบาลที่ทางก็คือ รู้เลย รักษาได้ตามปกติ
ทีนี้ในมุมของโรงพยาบาลครับ ผู้ป่วยไม่เกิน10 คนที่ขอบัตรทองส่วนตัวไปสถานพยาบาลอื่นโรงพยาบาลที่ตั้ง ซึ่งในมุมของโรงพยาบาลเองก็คิดค่าบริการเทียบเท่ากับโรงพยาบาลรัฐแล้วก็ยังให้ส่วนลดเพิ่มอีก 5% สำหรับคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองด้วยครับ หมอเหรียญทองยืนยันจะยังคงงดให้บริการผู้ป่วยนอกสิทธิบัตรทองชั่วคราวไปจนกว่าสปสช.จะจ่ายหนี้ที่ค้างเอาไว้เพราะว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลแบกภาระค่าใช้จ่ายต่อไปไม่ไหวแล้วครับแล้วก็ยืนยันไม่ได้ต้องการจะยกเลิกระบบบัตรทองของโรงพยาบาลแต่เห็นว่าการจะเรียกเก็บค่ารักษาจากผู้ป่วย
กินไปร้องไห้ไปอ่ะ
ช่วงนี้เราอยู่ที่ ต้องเข้าใจกันว่าใจเย็นๆ